อุ๋งอิ๋งจ๋าพูดถึงขออัปเดตเรื่องบ้านก่อนละกันตอนนี้บ้านเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ ถ้าถามว่า100%บ่ก็บ่ทัน100%ค่ะ ยังขาดอีก40%ค่ะ
เอออันนี้ขาดอีก40%นี่คือขาดอะไรยังไงบ้างคะ
สี
อืม
ของใช้ที่ว่าอยู่ในครัวแบบในบ้าน
อืม ค่ะ
อืม
ตั้งใจอยากจะทาสีหรือว่าอยากจะตกแต่งห้องตกแต่งบ้านแบบไหนอะไรยังไงคะ
อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่นำจ้ะ ต้องถามความคิดนำพ่อกับแม่นำ
เอออันนี้ก็คือเราตามใจคุณพ่อกับคุณแม่เลย
แม่นจ้ะ
เออแล้วเราไม่อยากจะทำแบบว่าเป็นสีที่เราแบบชอบเป็นส่วนตัวสักห้องหนึ่งอย่างนี้ไม่มีหรอ
แม่ก็ถามอยู่จ้ะว่าสิเอาจั่งใดห้อง หนูก็ว่าหนูขอคิดเบิ่งก่อน
เออ
เพราะว่าหนูบ่ทันคิดว่าสิเอาห้องจั่งใด
อ
เอืออันนี้เราวางแผนยังไงบ้างก็คืออีก40%ที่เหลือเดี๋ยวเราก็คือจะต้องหาเวลาว่างไปดูของเข้าบ้านถูกไหมหรือว่าจะยกหน้าที่เป็นให้คุณพ่อคุณแม่รับผิดชอบไป
ม
ต้องให้พ่อกับแม่รับผิดชอบแล้ว
เลย อืม
40%นี้มันคือตัวบ้านเสร็จแล้วเหลือแต่ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าหรือว่ายังไง
แม่นค่ะ
อ่า
อืมอ่ะทีนี้
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเลือกใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ล่าสุดเราเป็นดาว TikTok แล้วหรอเปิด TikTok มาวันเดียว300,000กว่าคนเลย
เออ
สุดยอดมากยังไงคะ
รู้สึกยังไงบ้างลูก
ดีใจค่ะ ดีใจที่ว่ามีผู้ติดตามอยู่ใน TikTok ที่เขาติดตามหลาย
อืม
เออ
แล้วก็ช่องทางหลายหลายช่องที่เพิ่นติดตามมาน่ะจ้ะ
เออ
อืม
ทำไมอุ๋งอิ๋งมันเกิดอะไรขึ้นเราถึงแบบหันมาทาง TikTok บ้างอะไรอย่างนี้
อืม
หนูคือความคิดหนูนะ อยากเอิ้นเรตติงเจ้าของนะจ้ะ
เอ
เอ
อยาก
อ
อ
ให้เขาติดตาม เพราะว่า ช่องคือหนูยังเปิดช่องหนูบ่ได้ หนูก็เลย
เออ
อืม
ต้องหาทาง เปิดช่องของเจ้าของก็คือ TikTok TikTok เป็นช่องหลักของหนู
อ่า อืม
อืม
เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้เราได้มาพบปะพูดคุยกับแฟนๆถูก
เอ
แม่นจ้ะ
ไหม เออ
อ แล้วคือวันแรกที่เราเปิดนี่คือเราไลฟ์เลยเอ้ยหรือเราโปรโมทยังไงให้คนมาติดตาม
ไม่ โอ๊ย หนูกว่าหนูสิได้มา300,000นี่คือโดนอยู่เดะจ้ะ
เออ
อ๋อ
คือแอบตกใจเหมือนกันตัวเราเองเราก็ตกใจเหมือนกัน
แม่นจ้ะ
ไม่คิดว่าคนจะแบบพึบขนาดนี้คนตามเข้ามาขนาดนี้เลย
จ้ะ
เอออ่ะทีนี้อัปเดตงานเพลงหน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
ผลงานเพลงก็ออกมาหลายผลงานเพลงแล้วจ้ะ
อืม
แล้วก็ กระแสก็ส่ำส่ำนั้นล่ะจ้ะ
<laughs> ก็คือเดี๋ยวก็จะมีเพลงออกเพลงใหม่ออกมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นค่ะเดี๋ยวก็มีซิงเกิลกับพ่อ
อ่า
เร็วเร็วนี้จ้ะ
ซิงเกิลอะไรยังไงคะ
เป็นเพลงคู่ เพลงคู่อีกเพลงหนึ่ง
อืม
แล้วก็เพลงหนูอีกเพลงหนึ่ง
เออ
อืม
อีก สิมีกลอนลำพาเต้ยแหน่จักกลอน
อ่า
แล้วก็เป็นเพลงช้า
อืม
เพลงเร็วแหน่จ้ะ จั่งซี้จ้ะแต่ช่วงนี้เป็นของพี่พี่
อืม
ในวงน่ะค่ะที่เพิ่นกำลังปล่อยเพลงหลายหลายเพลง
อืม
แล้วก็คือมื้ออื่นนี้ก็คือผลงานเพลงของพี่ชมพู่จ้ะ
อืม ใช่แล้วเห็นว่าเราตอนนี้เราก็มีไปถ่ายรายการบ่อยมากช่วงนี้เป็นยังไงคะคิวฮอตมากเลยตอนนี้
เออ
ก็ ทางรายการเพิ่นก็ติดต่อมาหลายรายการอยู่จ้ะ
อืม
อืม
แต่อย่างหมอลำไอดอลที่เราไปกับพ่ออย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเราได้ดู feedback บ้างไหมว่าแบบเอออะไรยังไงอย่างเงี้ยเพราะแบบก่อนหน้านั้นก็มีดราม่าเบาๆว่าเหมือนแบบเออทำไมถึง
อืม
เพชรบ้านแพงถึงเลือกเรามากับพ่อโจ
เออ
คือ อันนี้หนูก็ บ่รู้เนาะค่ะว่าเพิ่น เป็นหยังคือต้องเลือกหนูไปเป็นกรรมการก็
อืมอืม
เออ
คือแบบ
อืม
หนูก็ความสามารถก็บ่ทันถึงอีหลีแต่ว่าถ้าให้ไปติหนูก็บ่กล้าติเพิ่นเพราะว่า
อืมอืม
เออเออเออ
<laughs> เสียงเพิ่นก็ม่วนกว่าหนูก็มีหลายคนเนาะจ้ะเนาะ
อ่า
เออ
หนูบ่กล้าติ
เราสู้
เราได้เห็น feedback คอมเมนต์บ้างไหมที่แบบหลายคนเขามองว่าเราแบบ
ชื่นชมไหมเออ
เออหรือเหมาะสมหรือเปล่ากับการมาเป็นคณะกรรมการอย่างเงี้ยลูก
ก็ เห็นอยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่ได้คิดหยังจ้ะ
อืม
อืม
ก็คือเราปล่อยผ่าน
แม่นจ้ะ
อืม
มันมีคอมเมนต์ที่ติติงเราด้วยเหรอ
มีค่ะมีหลายอยู่ค่ะแต่ว่าก็เฮ็ดตามหน้าที่นั่นเนาะจ้ะเนาะ
อืม มันเป็นคอมเมนต์ที่ติติงเราในสิ่งที่ควรเอาไปพัฒนาหรือ
ในลักษณะยังไงเออ
แม่นค่ะเป็นคำติชมบ่แม่นว่าเป็นคำด่าคำหยังดอกค่ะ
ว่าแบบเอามา คอมเมนต์สนุก เออ อ๋
อื
แต่ว่าเป็นคำ
อ
ม
ติชมให้เราไปพัฒนาน่ะจ้ะ
เออ
อืมเราแอบกดดันไหมมันเหมือนพอแบบว่าเราทำอะไรนิดนึงก็มีคอมเมนต์มาและอะไรอย่างเงี้ย
ที่แรกแรกก็แอบกดดันอยู่จ้ะแต่ว่าหลังหลังมามันก็ ชินไปแล้ว
เออ
ก็คือตอนนี้ก็คือปล่อยโฟลเลยไม่ซีเรียสไม่อะไรเลย
แม่นจ้ะ
เออรู้สึกยังไงบ้างกับที่แบบตอนนี้คือทุกคนเขานอกจากจะยกให้เราเป็นเด็กสาวน้อยมหัศจรรย์แล้วยังแบบว่าเราเป็นอะไรที่แบบเหมือนมันพุ่งมากตอนนี้เลยในวงการหมอลำเลย
สาวน้อยมหัศจรรย์
ดีใจจ้ะ
เออ
เออ
ดีใจ ดีใจแล้วก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เป็น ต้นแบบของเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ
อืม
อืม
มันเลยทำให้นะตอนนี้คือมีเด็กที่อายุน้อยกว่าเราเขามาสมัครในวงใช่ไหม
แม่นจ้ะ
อืม
เออจริงๆเราได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องหรือให้คำแนะนำน้องที่เด็กกว่าเราไปอีกไหม
ก็ส่วนมากก็มีแต่รุ่นพี่นะจ้ะ <laughs> บ่ทันได้มีเด็กน้อยเข้า
<laughs>
เออ
มาอะไรแบบนี้
เออ
ก็มีหนูรุ่นน้อยกว่าหมู่ในวง
เออ มัน
อืม
จริงไหมน้องหญิงที่เขาบอกว่าเราได้มาลัยวันหนึ่งถึง3 ล้านบาท
อืม
ประมาณ2 ล้าน2 ล้าน3 ล้านนี่ล่ะค่ะ
โอ
อื้ มอันนี้มันจากงานอะไร
เยอะมาก
เป็นงานปิดวงค่ะมื้อนั้นแล้วก็ย้อนหลังงานวันเกิดพ่อโจกับหนู
อืม
อ๋ออันนี้เป็นมาลัยที่เขามาให้เราเลย
แม่นจ้ะพ่อให้ล้านหนึ่ง
อ๋
อ่า
แล้วก็มาลัยบ้านรักหลายหลายบ้านรวมกัน
อ อ่
เออ
น่ะจ้ะ
าอ่า
เออ
ล้านห้าจ้ะ
อ่า
เอออยากขอบคุณหรืออยาก
เง
บอกยังไงบ้างกับมาลัยที่เราได้ขนาดนี้
แฟนๆที่ support
แล้วก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ของบ้านรักหล้าทุกทุกหลังเด้อจ้าเด้อที่เพิ่นเมตตาหล้าตั้งแต่วันแรกจนฮอดมื้อนี้จ้ะแล้วก็ขอบคุณพ่อโจแม่นุช พี่พี่ในวงที่เพิ่นแนะนำหนู อาจารย์นักดนตรีหลายหลายท่านที่เพิ่นแนะนำในทางที่ดี แล้วก็ติติงมาว่าหม้องนี้ผิดหม้องนี้บ่ผิด ให้หล้าไปพัฒนาขึ้น
อืม
ก็ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าเด้อ
เรารู้สึกยังไงที่ตอนเนี้ยเราเป็นคนที่เหมือนแบบ ทำอะไรก็คือคนมาติดตามไปหมดเลย
เป็นกระแสหมดเลย
อยู่ในกระแส
พอแ
ใครอยากทำอะไรก็เป็นกระแส
ตลอด
ม้แต่ทำช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือแบบแค่ไม่กี่เดือนก็คือแตะ2 ล้าน
ดีใจอะค่ะ
อืม
แล้วเรารู้สึกกดดันไหมต่อกับผลงานต่อๆไปเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำยอดไว้ค่อนข้างดีกลัวว่า
อืม
ผลงานเราจะตกอะไรอย่างนี้ไหมทำให้เรากดดันก็ต้องทำดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไหม
ก็บ่มีความกดดันหยังดอกจ้า แต่ว่าก็ต้องพัฒนาเจ้าของขึ้นอีก
อืม เราจะรักษาตรงนี้ยังไงให้แฟนคลับยังแบบเออยังอยู่ยังเอ็นดูกับเราเอออะไรอย่างเงี้ย
หล้าก็จะสร้างผลงานเพลงไปเรื่อยเรื่อยจ้า ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เพิ่นได้เบิ่ง แล้วก็ ขอขอบคุณเด้อจ้าเด้อที่รักแพงหล้าตั้งแต่มื้อแรกจ้ะ
อืม อันเร็วๆนี้เราจะมีผลงานอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากเพลงไหมคะ เพราะเห็นว่าล่าก็มีการไปออกรายการอย่างก่อนบ่ายคลายเครียดเราก็ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีไปรับเชิญอะไรที่ไหนไหมเอ่ย
ค่ะ ก็มีข่าวข่าวมาอยู่ค่ะว่าจะไป ก็มาดิครับ รายการก็มาดิครับ เห็นพี่เพิ่นส่งรายการมาอยู่
อ๋อ เออ
แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้จะต้องไปเปิดกับพ่อโจ
ใช่ไหม
อะไรนะ
เปิดวง
เปิดวง
แม่นค่ะ
เออ
สะเดิดแบน
สะเดิดแบนด์ค่ะ
เออจะไปเจอแขกรับเชิญเรากับพ่อโจใช่ไหม
แม่นค่ะ
เออ
ก็ฝา
ฝากหน่อยฝากให้แฟนๆเรา
กพ่อพ่อแม่แม่ FC ติดตาม สะเดิดแบนด์แหน่เด้อค่ะเด้อ ในเครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อืม
หลายหลายงานอาจจะมีน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจไปร่วมแสดงนำก็ได้ค่ะ
อืม อืม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ลูกขอบคุณค่ะอินเสิร์ตที
เชิญพิเศษ
ถ่ายถ่ายรูป
นึงลูก